คุณอุ๊งอิ๊งอ่ะคุณเรืองไกรเขาก็ไป
ฮะ
ตามติดนะเรื่องของการร้องเรียนนะคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะ
สำนวนล่าสุดน่าจะสักสิบสามแล้วใช่ไหมครับ
อ่า
สิบสามประเด็นแล้วมั้งตอนนี้
เออนี่นะโหนับไม่หวั่นไม่ไหวเลยนะ
<laughs> นะ อ่าคุณเรืองไกรล่าสุดว่าไงฮะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องเรื่อง mini heart อ่ะ นะ
เอา mini mini heart เนี่ย
เรื่อง mini heart เออ
นะแต่ไม่ใช่ตัวนายกแพทองธารคนเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
มีน่าจะเป็นคุณภูมิธรรมด้วยไหม
ภูมิธรรมคุณสุริยะ
คุณสุริยะด้วยนะครับว่าไงฮะเหตุผลเขาคืออะไร
อืมนะ คือ เหตุผลเนี่ยเขาบอกว่าฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรม ของปปชตามกฎหมายปปชนะซึ่งปปชเนี่ยสามารถส่งให้ศาลฎีกาพิพากษาได้เลยกกตก็ส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยได้อีกทางหนึ่งด้วย นะ กรณีชูนิ้วมือ mini heart ขณะใส่เครื่องแบบข้าราชการชุดปกติขาวไอ้วันถ่ายรูปหมู่คณะรัฐมนตรีเนี่ยนะเขาก็ยกข้อกฎหมายมาว่าผิดมาตรฐานจริยธรรมข้อสิบเจ็ดประกอบข้อยี่สิบเจ็ดวรรคสองแต่คุณเรืองไกรเนี่ย แกจะ ตลาดหมายว่า
ครับ
มีคำว่าหรือไม่
หรือไม่เป็นคำถาม
อ่ายื่นอ่ายื่นเรื่องให้ปปทตรวจ
คำถามให้ไปสอบสวน
ไปตรวจสอบมา
ใช่หรือไม่ไม่ได้กล่าวหานะไม่ได้อันนั้นนะอ่านะครับ
อ่า อ่านะ แล้วเขาก็เอา
ก็เลยต้องมีคำว่าหรือไม่
เอาภาพเอาข่าวอะไรต่างๆเนี่ยนะแล้วก็ ส่งเป็นหลักฐานประกอบให้กับคุณ พีรพันธ์
ครับ
นะ ยกตัวอย่างเช่นว่า เอ่อเขาก็เอาคลิปที่ ช่องแปดในรายการคนดังนั่งเคลียร์พิธีกรได้สอบถามนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานว่าการกระทำ mini heart ดังกล่าวมันน่าเกลียดตรงไหน นายพีรพันธ์ตอบคำถามโดยสรุปว่ามันไม่ใช่เรื่องน่าเกลียดไม่น่าเกลียดครับมันเป็นเครื่องแบบราชการผมแค่บอกว่าทำไม่ได้
ครับ
อะไรประมาณนี้ก็ก็จับมารวบรวมมาใครพูดอะไรยังไงตรงนั้น
โอเคอ่า
ใส่เข้าแฟ้มไป
โอเคก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ไป
นะ
ให้สอบสวน
ครับ
ว่าทำท่านี้ถือว่าผิดจริยธรรมหรือไม่นะครับ